น้ำได้ด้วย
ไหน
นี่
โอ้ยบ่กินแล้วน้ำมีหยังบ่มันเหี่ยวใส่แล้วบ่
น้ำเปล่า
โอ้ยบ่กิน กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ แซ่บบ่
อาบน้ำให้แน่บ่อาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง เผ็ดบ่
เผ็ด
เผ็ดแฮงบ่
เผ็ดแฮง
สิเฮ็ดอีหยัง
มันสิแตก
มันสิแตกเด้อน่ะ เอา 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 มันสิแตก
เอาไปซื้อเด้อ
บ่พาไปซื้ออีกเด้ มันสิแตกไหม เอา เอา ปูตีคักๆ เอา อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด มันสิแตก มาดา แน่ แตกแล้ว แตกซ้ำ บ่กิน
อ่ะ เดี๋ยวบ่กิน
ขี้เดียด
กิน กิน กินให้เยอะ
บ่กิน บ่กิน เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
น้ำเย็นนะ เด็ดเด้ไว้น้ำเย็นแต่
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน ใช่ไหม
เอาน้ำแดง น้ำแดง น้ำแดงให้เจ๊
ขอบคุณค่ะก่อน
อีหล่าไปบ่ได้ แม่ไปวัด อีหล่าไปบ่ได้
เอาอีหล่าสิไปกับแม่จังได๋ แม่ไปวัด
เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอา อย่าทุบ อย่าทุบ
มีน้ำแข็ง
อย่าทุบ มันสิแตก
มีน้ำแข็ง
น้ำแข็งอีหยัง
เอาน้ำแตงโมไหม
มีน้ำแตงโมด้วยเหรอ
มีน้ำแตงโมด้วย
ไหน
นี่
โอ้ย บ่กินแล้ว น้ำอีหยังบ่ มันเหี่ยวใส่แล้วบ่
น้ำเปล่า
โอ้ย บ่กิน ขี้เดียด
บ่ได้เหี่ยวน้ำ กิน เอาน้ำเย็น